ตอนที่เกิดมาพี่ไม่ได้ตาบอดนะครับพี่เพิ่งมาตาบอดทีหลังตอนเรียนมหาลัยปีปีสองนะครับพี่ของพี่นี่รับจ้างผลิตหมดเลยนะครับแม้กระทั่งกลุ่มอาหารเสริมนะครับสำหรับกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับต้องการสเปรย์อะไรที่ไม่เยอะนะครับ สิบ ยี่สิบ โลห้าสิบโลซึ่งโรงงานใหญ่ๆจะไม่ได้รับให้นะครับแต่เราที่นี่เราก็รับให้นะครับแล้วก็ที่นี่เราก็รับพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ด้วยนะครับ เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ชมอยากทำธุรกิจส่วนตัวอยากทำแบรนด์สินค้าของตัวเองก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Y O Chit นะวันนี้ผมก็จะมาหาพี่คนหนึ่งนะตอนนี้ผมก็อยู่ในเชียงใหม่นะครับผมอำเภอแม่แตงนะทุกคนตอนนี้ผมก็มาหาพี่ผมคนหนึ่งนะที่คือแบบ เขา ทำงานสู้เพื่อชีวิตมากเลยตอนนี้ผมก็แวะมาหานะมาเชียงใหม่นานๆทีทุกคนสองปีสามปีมาถึงครั้งหนึ่งนะทุกคนผมก็จะมาให้ทุกคนรู้จักกับพี่ผมคนหนึ่งนะตาบอดตั้งแต่ยี่สิบสองนะตอนเรียนมหาลัยเลยทุกคนเขาไม่ได้ตาบอดตั้งแต่เกิดนะทุกคนเขาเกือบจะฆ่าตัวตายตายเลยนะทุกคนคนเรามันไม่ได้ตาบอดตั้งแต่เกิดนะพี่เขานะพอเขาเริ่มวัยรุ่นถ้าพูดง่ายวัยรุ่นนะก็เหมือนผมเนี่ยวัยรุ่นนะทุกคนก็วันนี้ผมก็มาเยี่ยมเขานะแต่ทุกวันนี้เขาก็สู้ชีวิตมากเลยทุกคนอย่าเป็นกำลังใจให้คนที่ท้อแท้ในชีวิตนะทุกคนแต่กล้องผมก็ลุงเขาก็ขาขาดไปข้างหนึ่งเหมือนกันนะแต่เขาก็ยังสู้มาถึงทุกวันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปหาพี่เขากัน สวัสดีครับผมพี่พอครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ผมมาหานะครับผมโอ้
ครับผม
คือแบบนี่นะทุกคนผมก็มาตรงที่บริษัทพี่เขาแล้วนะแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ครับผมได้ครับพี่ชื่อพอผู้วิชิตภัยนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท พี เอ ยู แอล Trading นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพนะครับมีตั้งแต่เนยถั่วเนยอัลมอนด์น้ำมันงาแล้วก็ มีน้ำมันน้ำมันสกัดเย็นหลายๆประเภทนะครับแล้วก็มีพวก Energy Bar ต่างๆครับผมของที่เรารับมาขายนะก็จะมีพวกน้ำตาลพวกมีเบตงนะครับเอามาขายให้เขาครับเป็นกลุ่มแม่บ้านที่อยู่ที่อำเภอเบตงทางภาคใต้ครับ
แนะนำสินค้าให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับในสินค้านะครับอันนี้น้ำตาลมะพร้าวนะครับเป็นของของลูกค้านะครับที่เอามา
คือ
ฝากเราช่วยขายให้นะครับอันนี้เป็นครีมงาดำนะครับกระปุกละโลนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ ซื้อไปทำไส้ขนมนะครับขนมเปี๊ยะขนมอะไรต่างๆนะครับในถั่วนะครับในถั่วก็เหมือนกันครับเป็นลูกค้าที่ที่กินถั่วเป็นประจำนะครับก็จะมีทั้งกลุ่มที่ทำเบเกอรี่ไส้ขนมหรือว่ากลุ่มที่ทานเองนะครับถ้าเป็นขวดประมาณนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ทานเองนะครับอันนี้ อันนี้ molasses molasses เป็นกากน้ำตาลนะครับนำเข้าจากอเมริกานะครับตัวนี้เป็น organic molasses นะครับเป็นกากน้ำตาลที่กินเป็นยาก็ได้นะครับกินบำรุงอาหารนะครับเป็นกากน้ำตาลแต่ว่าถ้าบ้านเราเนี่ยกากน้ำตาลบ้านเราเนี่ยจริงๆอ่ะมีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ออร์แกนิกนะครับคือการใช้สารเคมีในการสกัดนะครับ
ครับผม
อันนี้เนยอัลมอนด์ครับเนยอัลมอนด์เนี่ยก็ใช้กินกับขนมปัง
นี่ครับน้ำมันงาดำ
น้ำมันงาดำก็เป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นนะครับเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับเป็นน้ำมันงาที่ไม่ได้ไม่ได้สกัดร้อนแต่เป็นการสกัดเย็นซึ่งจะมีคุณค่าทางอาหารนะครับ
ครับผม อืมนี่ก็มีน้ำมันหลายอย่างเลยนะทุกคนคือแบบ
ครับใช่ใช่เป็นน้ำมันสกัดเย็น
มีน้ำมันถั่วลิสงนะใช่ไหมครับ
ครับ ใช่น้ำมันถั่วลิสงก็เหมาะสำหรับการทอดกันอะไรเพราะว่าเป็นน้ำมันสกัดเย็นครับจะเป็นจะเป็นกลุ่มที่รักสุขภาพนะครับ
ใช่ครับผมน้ำมันงามอนนี่มันดียังไงครับ
น้ำมันงามอนนี่จะมีโอเมก้าสามสูงมากเลยนะครับก็คือเหมาะสำหรับกินบำรุงสมองนะครับเป็น้น้ำมันจัดอยู่ในกลุ่มน้ำมันเย็นนะครับเย็นที่เหมาะสำหรับถ้าเป็นน้ำมันงาดำก็จะเป็นแคลเซียมสูงเหมาะสำหรับกินกินบำรุงกระดูกกระดูกนะครับ
ครับ โอ น้ำมันมะพร้าวนี่อะไรครับ
น้ำมันมะพร้าวตัวนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวที่ ลูกค้าเราฝากให้เราช่วยเอาไปขายให้นะครับ
อ๋อ
ครับผมเป็นสำหรับการทอดครับผมเหมาะสำหรับทำอาหารครับตัวนี้
โอ้ ผมยังไม่เคยกินเลยวันนี้
<laughs> เดี๋ยวต้องลองดูครับ
ครับผมครับผมนี่คือ
อันนี้เป็น energy bar ครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการคาร์โบไฮเดรตนะครับแต่ต้องการพลังงานแต่ไม่ต้องการคาร์โบไฮเดรตก็คือไม่ต้องการแป้งก็เหมาะที่จะกิน energy bar ในการเดินเดินทางเล่นกีฬาอะไรประเภทนี้นะครับ
ถ้าแบบนี้ผมเข้าป่านี่ผมพกพาให้สบายเลย
ได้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 ครับใช่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้เอาไปพกพกเวลาเดินป่านะครับ
โอ้ดีเลยครับ
จะได้กินจริงๆมัน พลังงานที่ได้มันจะได้ประมาณกินข้าวกับหนึ่งมื้อเลยนะครับเท่ากับกินข้าวหนึ่งมื้อต่อหนึ่งแท่งครับ
โอ้ มีหลายรสมากเลยนะทุกคน
ครับผมมีสาม
ถ้าใครสนใจก็
ติดต่อ
ติดต่อได้นะครับผม
ครับผมทำมาแล้วประมาณสิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้วครับก็ก็ก็คือถั่วลิสงก็จะเป็นจากชาวบ้านงานี่ก็จะจากชาวบ้านที่ไล่ตั้งแต่แพร่น่านแม่ฮ่องสอน
อ๋อสิบเอ็ด อืม
ถึงจังหวัดตากครับตอนนี้พี่ไปควานซื้อมาหมดเลยครับแม้กระทั่งหมู่บ้านแม่ตะวอก็เคยไปซื้อ
โอ้
ครับ
โอ้เกือบหมู่บ้านผมก็พี่เขาก็เคยไปซื้อนะทุกคน
ครับ ครับผม ใช่ใช่เคยไปซื้อครับ
โอ้ ไปไกลมากเลย
ไปไปไปเมื่อก่อนเมื่อก่อนไปไปไกลมากเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้มีเมื่อก่อนนี้ไปซื้อของเองนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปแล้วยิ่งโควิดแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับไปเดินทางเองเลยครับ
อ๋อ อ่ะโอเคทุกคนพี่เขาก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยนะทุกคนมีเยอะมากทุกคนก็น่าอยากจะรู้จักเหมือนกันนะคือแบบ
ครับ
พี่เขาสู้เพื่อชีวิตยังไงบ้างก็ให้พี่เขาพูดสักนิดหนึ่ง
ครับของพี่นะครับพี่ จริงๆตอนที่เกิดมาพี่ไม่ได้ตาบอดนะครับพี่เพิ่งมาตาบอดทีหลังตอนตั้งแต่ เล็กจนถึงเรียนมหาลัยปีปีสองนะครับพี่ก็เป็นคนปกตินี่แหละตาดีนะครับแต่พอขึ้นปีสามมาพี่เริ่มมีอาการทางสายตาแล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็สูญเสียการมองเห็นนะครับพี่ก็มองไม่เห็นพี่ก็กลับมาอยู่บ้านสองปีนะครับขังตัวเองอยู่ในบ้านชีวิตพี่ตอนนั้นนะครับสองปีที่อยู่ที่บ้านก็คืออยู่ที่ห้องนอนกับห้องน้ำแล้วก็ห้องอาหารนะครับกินข้าวนอนแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแค่นั้นเองครับแต่ว่าวันหนึ่งพี่ก็ต้องลุกขึ้นมานะครับต่อสู้แล้วกลับไปเรียนนะครับกลับไปเรียนต่อที่มหาลัยแล้วก็กลับมาเรียนจบปริญญาตรีตอนอายุสามสิบนะครับแล้วก็ตอนนั้นพี่ก็ไปสมัครงานนะครับแต่ก็ไม่มีใครรับนะครับเพราะพี่พิการทางสายตามองไม่เห็นตาบอดสนิทนะครับพี่ก็เลยเริ่มต้นจากการคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะต้องดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับพ่อแม่นะครับพ่อแม่ก็อายุเยอะขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็เลยเริ่มทำสินค้าตัวแรกของพี่เลยคือเป็นเนยถั่วนะครับทำเนยถั่วขายแบบเป็น homemade นะครับทำมาระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นพอทำเนยถั่วได้ระยะหนึ่งก็เลยเริ่มมาทำตัวอื่นครับเนยอัลมอนด์ของพี่จะเป็นเน้นคือเขาเรียกว่าสินค้าเกษตรแปรรูปนะครับแปรรูปจากถั่วมาเป็นเนยนะครับแปรรูปจากถั่วไปเป็นน้ำมันแปรรูปจากงามาเป็นเนยแปรรูปจากงามาเป็นน้ำมันสกัดเย็นนะครับนี่คือของพี่นะครับพี่ก็ทำมาตั้งแต่ปีอ่าสิบกว่าปีนะครับเริ่มจดทะเบียนบริษัทตั้งแต่ปีสี่เก้าพี่มาทำจริงๆปีห้าสิบนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือตอนปีห้าสี่นะครับตอนที่น้ำท่วมกรุงเทพ มีบริษัทในกรุงเทพหลายๆบริษัทที่ต้องการเนยถั่วนะครับแล้วก็ต้องการสินค้าซึ่งบริษัทตอนนั้นบริษัทใหญ่ๆในกรุงเทพเจอน้ำท่วมนะครับทางภาคกลางเจอน้ำท่วมก็เลยติดต่อพี่มาครับก็เลยทำให้บริษัทพี่เลยต้องรู้ว่าเอ้ยต้องมี จี เอ็ม พี ต้องมี เอช เอ ซี ซี พี ต้องมีฮาลาลซึ่งตอนนี้บริษัทของพี่มีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยครับ
โอ้คือแบบพี่เขาก็ผ่านอะไรมาทุกคนก็ได้ยินแล้วนะพี่รับผลิตอะไรแบบนี้ไหมครับ
อ่าครับรับจ้างผลิตครับมี
เอ่อมีอะไรบ้างครับ
อ๋อที่นี่นะครับพี่ของพี่นี่รับจ้างผลิตหมดเลยนะครับแม้กระทั่งที่ตอนทุกวันนี้เราผลิตเนยถั่วให้กับโลตัสนะครับแล้วก็ผลิตให้
อืมครับผม
Power Bar ให้กับเจ้าดังๆหลายเจ้านะครับแล้วก็
อืม
ที่นี่นะครับมีตั้งแต่ที่สินค้าที่โชว์อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็มีทั้งกลุ่มอาหารเสริมนะครับสามารถมาจ้างเราผลิตให้ได้นะครับบรรจุแคปซูลยาอะไรต่างๆนะครับเราก็ทำให้ได้นะครับแล้วก็มีกลุ่มสเปรย์ไดนะครับสเปรย์ไดที่นี่เราก็รับจ้างสเปรย์ให้นะครับสำหรับกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับต้องการสเปรย์อะไรที่ไม่เยอะนะครับสิบ ยี่สิบโลห้าสิบโลซึ่งโรงงานใหญ่ๆจะไม่ได้รับให้นะครับแต่เราที่นี่เราก็รับให้นะครับ
โอ
ซึ่งเราทำได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ มีทั้งมาตรฐานต่างๆรองรับขนมเราก็มีนะครับทำขนมทำข้าวพองทำทำอ่า snack ต่างๆนะครับ เรารับทำให้หมดเลยนะครับ แล้วกลุ่มน้ำมันกลุ่มเนยต่างๆ แล้วแล้วก็ที่นี่เราก็รับพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิด เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ชมอยากทำธุรกิจส่วนตัวอยากทำแบรนด์สินค้าของตัวเองก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ครับ
ติดต่อในใต้ลิงก์นี่นี่เลยนะครับผมคือแบบเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้ลิงก์นี้นะ
ครับ
คือแบบมีทั้งเพจอะไรครับ
มีทั้งเพจ พอฟู้ด นะครับแล้วก็เว็บไซต์ก็จะเป็น
ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ ยู แอล เทรดดิ้ง ดอท คอม ครับผม
อ่ะนั่นเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้ลิงก์หมดเลยนะทุกคนในใต้คลิปนี้หมดเลยนะนั่นแหละก็
อ่าแล้วก็เราก็สินค้าเราขายออนไลน์ก็มีครับ มีใน Lazada นะครับ มีช้อปปิ้งนะครับ มีขายดีด้วยครับ
โอ้พี่เราขายขายหมดเลยนะขายทั้ง Shopee ในเพจมีหมดนะทุกคนถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อหาพี่เขาได้เลยนะครับในห้างของพี่มีสินค้าขายไหมครับ
ครับ แล้วก็ มีมีครับ ก็จะมี The Mall นะครับ
The Mall
The Mall ทุกสาขานะครับ แล้วก็ Foodland นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเชียงใหม่ก็จะเป็นริมปิงทุกสาขาครับ
นั่นแหละนะทุกคนถ้าใครอยากกินถ้าใครอยากไปซื้อก็ตามที่พี่เขาบอกเลยนะทุกคน
ครับ ครับผม
ผมบางทีผมก็อาจจะพูดไปแบบนี้เลยครับ
ครับผม ได้ครับ
อ่ะโอเคทุกคนก็วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะก็เราก็จะออกจากเชียงใหม่แล้วนะจะกลับบ้านบ้างคิดถึงตากครับ <laughs> อ่ะนั่นแหละทุกคนถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง Y O Chit ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพี่พงษ์ด้วยนะครับผม
ครับผม
นั่นแหละแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้นะช่วงโควิดเราจะผ่านไปด้วยกันนะทุกคนพี่เขาก็เจอมันหนักเหมือนกันนะช่วงโควิดเนี่ยผมยังเจอเลยครับต้องกักตัวทุกคนโอ้โหตอนนั้นนี่ไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะนั่นแหละนะทุกคนคือแบบก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นั่นแหละสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ